คุณป้าไม่ต้องกังวลเลย หนูจะให้ทุนเลย คือว่า ทันทีที่ จะต้องจ่ายเองที่ ส่วนนั้นหนูจะจ่าย แล้วเอาอย่างนี้ไม่ทราบคุณป้าจะรับได้ไหม ถ้าหนูจะรับเขา เด็กคนนี้ เป็นลูกบุญธรรมของหนู
กลับที่ปู
หนูจะเลี้ยงดูเขาอย่างดีที่สุดค่ะ หนูเชื่อว่า อันนี้เป็นสิ่งที่ พ่อของหนู คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร.9ท่านก็คง ทำอย่างนี้แหละ ท่านสอนหนูมา ท่านสอนหนูมาให้รักประชาชน